สวัสดีครับผมเลย์KUNGรวยและนี่คือช่วงแค่ไหนเล่นจริงจัง และแค่ไหนเล่นจริงจังของเรานั้นก็อยู่กับเกม 7 7 seven knights อีกแล้ว <laughs> และเราก็อยู่กับการอัปเดตครั้งที่ 198 ประจำวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ครับผม ก็เป็นการอัปเดตที่หลายคนรอคอยเพราะมันเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงปลุกพลังของเกม 7 seven knights ในเซิร์ฟเวอร์ New World ผมได้เห็นคนแบบมากมายหลายคนบ่นกันมามากแล้วว่าเมื่อไหร่การปลุกพลังของสัตว์เลี้ยงในเซิร์ฟเวอร์ New World ถึงจะมาสักทีและในที่สุดมันก็มาจนได้ และก็ทำให้ได้หลายคนนั้นลอยคอ <laughs> กับการรอคอยในครั้งนี้ พูดง่ายๆคือมันเป็นอะไรที่ผิดหวังสำหรับหลายๆคนนั่นเอง มาเราไปดูกันว่าผู้คนเหล่านั้นเขาผิดหวังในเรื่องอะไรกับการปลุกพลังของสัตว์เลี้ยงในเซิร์ฟเวอร์ New World กัน ซึ่งสัตว์เลี้ยงที่ได้ทำการอัปเดตปลุกพลังเป็นตัวแรกของเซิร์ฟเวอร์ New World นั่นคืออีรินครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงของไอรินนั่นเอง ชื่อก็อีรินกับไอรินนะ <laughs> นี่ผมจะไปวิจารณ์ชื่อทำไมอีกล่ะ ก็นั่นแหละสิ่งที่ทำให้หลายๆคนผิดหวังกับการอัปเดตการปลุกพลังของสัตว์เลี้ยงนั่นก็คือ ผู้พัฒนาของเซิร์ฟเวอร์ New World นั้นได้เอา สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นโคตรอภิมหา <laughs> ความยิ่งใหญ่ของการปลุกพลังสัตว์เลี้ยงในเซิร์ฟเวอร์ต้นตำรับของเกาหลีออกไป และสิ่งนั้นก็คือ skill ของสัตว์เลี้ยงที่ทำการปลุกพลังแล้วนั่นเองสำหรับเซิร์ฟเวอร์ New World ของเรานั้นไม่มี skill ของสัตว์เลี้ยงที่ทำการปลุกพลังแล้วนะ ปลุกพลังขึ้นมาแล้วก็จะไม่มี skill แต่จะเป็นการเพิ่มตัวเลขใน status และสำหรับผมนะการเพิ่มตัวเลขใน status เข้ามามันก็ไม่ได้ดูแย่อะไร เพราะมันทำให้เกมไปดูเป็นเกมธรรมดาครับผมเป็นเกมแบบธรรมดาทั่วไป ผมเข้าใจแล้วสำหรับ Seven Knights ในเซิร์ฟเวอร์ New World นั้นเขาอยากทำการให้มันแตกต่างกับเกมเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีหรือเซิร์ฟเวอร์อื่นๆ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เหล่านั้นมันทำให้เกมแบบดูแบบมีอะไรมีมิติมากมาย มีอะไรให้เล่นแบบหลากหลายแบบอุ้ยมี skill สัตว์เลี้ยงด้วย มีอะไรเพิ่มเข้ามาในการต่อสู้ในระบบ arena แต่เซิร์ฟเวอร์ New World ของเรานั้นคงความธรรมดาเอาไว้ครับผม มันเป็นการคงความธรรมดาที่คลาสสิกหรือเปล่า <laughs> เขาบอกเลยว่าเป็น status ที่ค่อนข้างจะดูดีและก็โหด ถ้าไม่ติดตรงที่ว่า status ของสัตว์เลี้ยงนั้นจะต้องทำการเพิ่มระดับด้วยการอัพขั้น ซึ่งการอัพขั้นสัตว์เลี้ยงในแต่ละขั้นนั้นก็ต้องใช้ผลึกสัตว์เลี้ยงที่เป็นไอเทมใหม่หรือไม่ก็ ruby 1,000 ruby แต่ถ้าเป็นผลึกสัตว์เลี้ยงก็ใช้ 500 ผลึกสัตว์เลี้ยง ในการอัพขั้นในแต่ละขั้นของสัตว์เลี้ยงมีทั้งหมด 10 ขั้นด้วยกัน และมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้าระบบการอัพขั้นสัตว์เลี้ยงอ่ะมันไม่ไปใช้ระบบการอัพขั้นแบบเดียวกับระบบของการอัพขั้นประดับ ซึ่งเขาบอกเลยว่ามันเป็นการอัพขั้นโดยใช้เปอร์เซ็นต์ในการอัพ พูดง่ายๆคือมันใช้ดวงในการอัพนั่นเอง ถ้าคุณดวงไม่ดี คุณก็ไม่มีโอกาสเลยที่จะแบบว่าไปจนถึงจุดสูงสุดของสัตว์เลี้ยงได้ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งแหละที่ว่าไม่เคยอัพประดับได้ถึงขั้น max ขั้นเต็มเลยสักทีเดียว ตั้งแต่มีระบบการอัพขั้นประดับมา ผมไม่เคยอัพได้ไปจนถึงขั้นสูงของประดับเลย และนี่ยังมาสัตว์เลี้ยงอีกและมี 10 ขั้นด้วยนะ โอ้พระเจ้าช่วยเถอะ ใครมันจะไปอัพถึงขั้น 10 ได้กันฟะ และถ้าอัพถึงขั้น 10 ได้นะมันต้องเปลืองทรัพยากร ruby กับไอ้ผลึกสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปมากแค่ไหน ผลึกสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันหาได้จากการขายสัตว์เลี้ยงเก่าๆที่เรามีซ้ำไอ้พวก 3 ดาว 4 ดาวสัตว์เลี้ยงพิเศษ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่ออกมาเป็นมังกร มังกรหน่อย ที่ได้จากการสุ่มเปิดกาชาอีกแหละ แต่ไอ้มังกรตัวเนี้ยมันไม่ได้ใช้ทำอะไรนะ มันมีไว้ขายเพื่อได้ผลึกสัตว์เลี้ยง ซึ่งมังกรน้อยตัวหนึ่งนี้มันขายได้ 2,000 ผลึกสัตว์เลี้ยงมั้งที่ผมเข้าไปดูในข้อมูลมานะ แบบว่าโอ้โหมันได้เยอะจริง ๆ เลย พูดง่ายคือคุณเปิดหาเกลือเพื่อมาอัพขั้นเกลืออีกอะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบโคตรเปลืองทรัพยากรของผู้เล่นเลยอะคิดได้ยังไงเนี่ย แหมยังมีติ่งขึ้นมาให้อีกนิดนึงว่าเมื่อคุณอัพล้มเหลวในแต่ละขั้นก็จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์โอกาสการอัพสำเร็จให้อีกนิดหน่อย รู้สึกว่า 1-3 ขั้นแรกจะ 70 มั้ง แล้วก็ลดหลั่นตามกันไปในแต่ละขั้นที่สูงขึ้น แต่ทุกขั้นน่ะมันก็ไม่มีโอกาสสำเร็จถึงขั้น 100%เลย ถึงแม้ว่าทุกครั้งที่เราตีล้มเหลวจะเพิ่มโอกาสการตีสำเร็จเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา แต่นั่นมันก็ไม่สุดถึงขั้น 100%ถึงแม้ว่าคุณจะใช้คูปองสีทองที่เพิ่ม 20%กับสีเงินที่เพิ่ม 10%แต่ 2 อย่างเนี้ยใช้ได้แค่ครั้งละ 1 อย่าง การตีครั้งหนึ่งคุณต้องเลือกใช้ว่าคุณจะใช้การ์ดตั๋วสีทองหรือตั๋วสีเงินใช้พร้อมกันไม่ได้นะ และมันก็ไม่ทำให้โอกาสสำเร็จที่ตีบวกนั้นถึงขั้น 100%ทุกขั้นน่ะถึงจะใส่ตั๋วเข้าไปแล้ว แต่มันก็ไม่ถึง 100% น่ะ แล้วจะขายตั๋วทำไมวะเนี่ย แล้วอย่างเงี้ยความหวังของผู้เล่นน่ะมันจะอยู่ที่ไหนกัน คุณจะต้องผ่านทรัพยากรของคุณไปอีกจนถึงเมื่อไหร่ กว่าคุณจะได้สัตว์เลี้ยงขั้น 10 และสัตว์เลี้ยงมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเว้ย มันมีตั้งหลายตัว พอตัวใหม่มาคุณก็ต้องทำซ้ำแบบเดิมอีกอะคิดสิว่าผู้เล่นเขาจะเบื่อหรือเปล่า ฮะ ผมว่าเขาคงเบื่อแหละ ใช่ ถ้าไม่ใช่คนที่ประเภทแบบจริงจัง กูนี่ขอโทษในคำหยาบนะครับ กูนี่ต้องแบบเหนือทุกผู้ทุกคนต้องให้ได้ขั้น 10 ทุ่มเป็นร้อยเป็นพันล้าน ถ้าไม่ใช่แบบนั้นน่ะ ก็ไม่มีใครอัพไปถึงหรอก อย่างผมเนี่ย ผมเล่นน่ะ ผมก็ไม่เอาถึงขั้น 10 หรอก อย่างมากก็ไม่ 3 ก็ 4 แหละ แค่นี้ผมก็พอแล้ว ไม่ไหว บ้า ใครจะไปทำถึงขั้นนั้น จะเอาโลกกันหรือไง หือสรุปแล้วเกมนี้มันเล่นเพื่อความสนุกหรือว่าเล่นเพื่ออะไร เล่นเพื่อความปวดหัวเหรอ แล้วผมขอบอกให้อีกอย่างนึงนะ ถ้าจะทำแบบนี้คุณต้องมีแบบว่า ของมันต้องมีให้กับผู้เล่น อย่างเช่น คุณตัดไปเลย คุณตัดออกไปเลย 1-10 ขั้นเนี่ย คุณเอาสักประมาณ 1-5 หรือ 6 ก็ได้ แต่ไอ้ขั้นที่ 6 เนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นปลดความสามารถใช้ skill ของสัตว์เลี้ยงแทน แค่เนี้ยผู้เล่นไม่ใช่แค่ระดับสูงนะ ระดับกลางเขาก็อยากได้ ยังไงเขาก็ต้องทุ่มเพื่อให้ได้ skill ของสัตว์เลี้ยงมา มันก็ทำให้ผู้เล่นแบบมันต้องของมันต้องมี แต่คุณก็ต้องปรับด้วยนะ ให้การตีบวกขึ้นอ่ะมันมีความหวังหน่อยนึง อย่างน้อยต้องให้ผู้เล่นได้รู้สึกว่ายังไงถ้าทำไปตามเนี้ย อย่างน้อยถึงดวงไม่ดี แต่เขาก็มีโอกาสสำเร็จในการตีบวกถึงขั้นสูงได้ อย่างเงี้ยมันถึงจะทำให้เกมแบบมันโอเค แต่ถ้าคุณยังกลัวอีกว่า เฮ้ย ถ้าทำแบบนั้นเดี๋ยวผู้เล่นมันก็แบบว่าไปฟาร์มกันหมดไม่ยอมไปเติมสักทีสิอย่างเงี้ย ฟาร์มเอามาทำกันหมด อ้าว ถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะ คุณก็จัดไปเลยสิ ไอ้ตั๋วเนี่ย เปลี่ยนจาก 20% 10% เนี่ย เพิ่มไปสัก 90% ไปเลย แล้วก็ขายไปเลย เออเฮ้อ ไม่ก็เพิ่มสัก 100% ไปเลย แค่เนี้ยผู้เล่นที่เขามีกระตังหน่อยเขาก็เติมแล้วปะโถเอ้ย จะคิดอะไรให้มันยุ่งยาก จะผ่านรูบี้ผู้เล่นโอ้โถ แค่กาชาก็พอแล้ว กาชาเกลิดัสก็พอแล้ว เกลือจริงๆเลย เกลิดัสเนี่ย ทุกวันนี้ได้แค่ตัวเดียวครับผม บ้าบอที่สุด เฮ้ย ผมจะมาบ่นอะไรมันน่ารำคาญไหมเนี่ย เอาจริงๆนะสำหรับการอัปเดต patch เนี้ย สิ่งที่สวยงามที่สุดสำหรับผมมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงปลุกพลังหรอก มันเป็น costume ใหม่ของคิซึเน่ที่กลายเป็นสาวแล้ว แล้วก็ไอ้แฝดที่กลายเป็นสาวอีก เป็นแฝดสาว ไม่ใช่แฝดชาย แค่นี้แหละโถ่เอ้ยทำอะไรให้มันยุ่งยาก จินตนาการน่ะคิดหน่อยสิ จะกินเงินผู้เล่นทั้งทีอ่ะ คิดเยอะๆหน่อย อย่าคิดแบบตื้นๆ แบบนี้ ใครก็จะไปเติมครับผม บ้าบอที่สุดเลย <laughs> เอาจริงๆนะ ถึงผมจะพูดบ่นไป แต่คลิปวิดีโอนี้มันคงจะไม่ไปถึงผู้พัฒนาเกมหรอก มาดูกันสิว่าการที่ผู้พัฒนาของเซิร์ฟเวอร์ New World ทำอยู่แบบนี้นั้น คือการค่อยๆเพิ่มตัวเลข status ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยไม่มีอะไรแปลกใหม่เข้ามาเลย คงความคลาสสิกดั้งเดิมของเกมไว้อย่างเต็มที่ อะไรที่ดีๆ อะไรที่มันเด่นๆ ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลี เซิร์ฟเวอร์หลักนั้นก็ไม่เอาเข้ามา ปล่อยให้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกที่แบบคลาสสิกดั้งเดิมสุดๆ original แข็งแกร่ง และยังคงพยายามที่จะผลาญทรัพยากรของผู้เล่นที่ฟาร์มมาให้หมดไปกับอะไรก็ไม่รู้ ที่ไม่รู้ว่าคุ้มค่าหรือเปล่าที่จะเอาทรัพยากรที่ฟาร์มมาแทบเป็นแทบตายเอาไปเสี่ยง และถ้าสัตว์เลี้ยงปลุกพลังตัวใหม่อีกก็ต้องทำซ้ำแบบเดิม มาดูกันสิว่าการทำแบบนี้ของผู้พัฒนานั้น จะทำให้ทรัพยากรของผู้เล่นที่ฟาร์มมาได้นั้นลดน้อยลง หรือว่าจะเป็นการทำให้ผู้เล่นในเซิร์ฟ New World นั้นลดน้อยลง <laughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้นั้นผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้จะดีกว่าแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปที่จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ขอความเกลือจงสถิตอยู่กับท่านตลอดไป ระวังโควิด-19 ด้วยล่ะ ตอนนี้ผู้ติดเชื้อในประเทศนี้ก็ปาเข้าไปเป็นพันแล้วแหละ ตอนนี้ผมอัดวิดีโอนี้อยู่นะ ก็คาดว่าคงจะไม่น่าจะสูงไปมากกว่านี้ อย่าให้สูงไปมากกว่านี้เลย แค่นี้ผมก็ระแวงระวังมากพออยู่แล้ว ไป
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
ก่อนไปก็มาดูความสวยงามของพี่คิดที่แปลงเพศเป็นสาวแล้วซะก่อน โอ้โห เป็นคิซึเน่จัง โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับผม สวยงาม สวยงามมากเลยทีเดียว อย่างนี้ผมขอเชียร์เลยว่าพี่คิซึเน่จัง ผู้เปลี่ยนร่างเป็นสาวแล้วนั้นกับลูดี้ กับพี่ลูดี้นั้นขอให้ได้กัน ได้กัน ได้กัน ถ้าลูกออกมานี่จะเป็นยังไงนะ มันต้องเป็นแบบไอ้แฝดได้เลยผมว่า มันต้องเป็นแบบว่าครึ่งเทพ ครึ่งมาร เฮ้ย คิดแล้วมันก็จะดูเท่ไปอีกแบบนะครับผม ยังไงแล้วผมก็เชียร์คู่นี้แหละได้กัน ได้กัน ได้กัน <laughs> ส่วนแฝดนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็กลายเป็นแฝดใส่กระโปรงเฉยๆทรงมันก็เหมือนสาวอยู่แล้ว
เล่นอะไรดีนะ ถ้าเป็นเรื่องสนุกสนุกแล้วก็จัดไป
เปลี่ยนจากใส่กางเกงไปใส่กระโปรงปุ๊บก็ดูเป็นสาวแล้ว แค่นี้น้องนางก็เป็นสาวแล้วครับผม <laughs> บ๊ายบาย